ครับ สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> จะมารีวิว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมหา ใส่หูฟัง ใส่ small talk เสียงมันจะชัดขึ้นเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ นี้จะมารีวิว ตัว อินเวอร์เตอร์ที่ ลงไปเมื่อวานเนาะ วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2564 อินเวอร์เตอร์ 3K เขาว่างั้น 3K เห็นว่าวันนี้ ผมลอง ให้มันเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์ดู เพื่อมอนิเตอร์ ระบบการทำงานของมันครับ <coughs> เนี่ยระบบการทำงาน ก็จะมี บอกรุ่น บอกการชาร์จ บอกนี้ชาร์จ charger message ส่วนตัวนี้เป็น inverter message ก็ประมาณนี้เอาไว้ดูการทำงานของมัน ว่ามันทำอะไรได้บ้าง พอดีผมไปเห็นในเว็บของฝรั่งเขา นี่นะครับ บ่ายโมง เอา บ่ายโมง 12บ่ายโมง 54อ๋อ ใช่ใช่ นี่มันก็จะเก็บ เป็นฐานข้อมูลไว้ให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรประมาณนี้ <coughs> เขาไม่มี โปรแกรมมาให้หรอก ผมไปหา จากในเว็บ ชุบ ดูก่อนนะ นี่ครับเป็นเว็บของ ยี่ห้อนี้เลย อ่านว่าอะไรไม่รู้ มด อะไรไม่รู้ <coughs> มันก็จะมีให้เราดาวน์โหลด ของรุ่นไหนรุ่นไหนของผมมันจะเป็นตัวบนนะฮะ ตัวนี้ PV 1800นะฮะ ก็ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย แล้วมันก็จะ เป็นดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มา แล้วก็ run ไป ดาวน์โหลดได้เราก็ install แล้วก็ run อะไรไป ประมาณนี้ <coughs> ก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไม่ค่อยรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง คร่าวๆประมาณนี้ครับ ตอนนี้แดด <coughs> ก็ กำลังดี แป๊บนึงครับ ครับ มาต่อเมื่อกี้มีคนมา <laughs> ถามทาง ตอนนี้ก็ แดดก็โอเคอยู่ ผมเพิ่มแผงจาก2แผงเป็น3แผงนะครับ อนุกรมกัน 315 วัตต์ 2 แผง แล้วแผงใหม่นี่ 340 วัตต์ ก็เอามาอนุกรมกัน 3 แผง กลัวมันจะไม่พอ ประมาณนี้ครับ โอเค มีอะไรอัปเดต แจ้งมาอีกที สวัสดีครับ